รีวิวไปสระบุรี สอง วัน หนึ่ง คืนด้วยงบไม่เกิน สาม ใบเทาอันเนี้ยไปกัน สอง คนนะทริปนี้เราขับรถมาเองเติมน้ำมันพันหนึ่งใช้เวลาเดินทางเกือบ สอง ชั่วโมง ถึงที่แรกก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นค่าเข้า สอง คนบวกค่ายานพาหนะรวมกัน เจ็ดสิบ ใครสายชอบธรรมชาติแล้วว่าที่เนี้ยเหมาะมากสามารถกางเต็นท์ได้หน้าหนาวแล้วควรมาที่นี่นะ ที่ถัดไปขับรถตรงไปนิดนึงไปน้ำตกสามหลั่นอันเนี้ยการจะไปถึงน้ำตกนี้ได้นั้น ทุกคนต้องเดิน สามร้อย เมตรค่ะเล่นน้ำได้ปิกนิกได้ ถัดไปเราไปที่ชื่นคาเฟ่น้ำขนมรวมกันประมาณไม่เกิน สามร้อย ใครสายคาเฟ่ต้องมาเขาตกแต่งได้สวยมากทุกคน feel ยุโรปเลยที่ถ่ายรูปเยอะมากแสงจึ้งเวอร์และสุดท้ายของวันเราไปพักที่ iHome Resort ค่าที่พัก เก้าร้อยเก้าสิบ อันเนี้ยรวมอาหารเช้าแล้วนะ สวยและดีมีที่นี่ทุกคน เช้าวันถัดไปเราแอบขับรถไปทางลพบุรีประมาณ สามสิบ นาทีไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ให้อาหารน้องๆไปประมาณ ห้าสิบ วิ่งตามกันเป็นขบวนเลยทุกคน อันเนี้ยเราไปช่วงเดือนสิงหานะ ถ้าไปช่วงนี้อาจจะน้ำขึ้นนิดหน่อย ที่สุดท้ายที่เราไปเป็นคาเฟ่ลับๆในป่าใหญ่ชื่อว่า Chock a Block Cafe มุมถ่ายรูปเยอะทุกคนโดยเฉพาะตรงหน้าต่างคือ feel ต่างประเทศสุดๆ ไปเที่ยวกันนะทุกคน Have a nice day ครับ